มองไม่เห็นนะมันอยู่ใกล้กันเลยนะนี่ เพื่อน <laughs> เราปิดนะ เนี่ยสองดอกเลยเขาเอาไปแล้วเขาเอาไปหลายดอกเลยจ้ะ งามอยู่จ้ะ อันนี้เดี๋ยวจะทำขาเห็ดสวรรค์นะจ๊ะเพื่อนๆ จะไม่รู้นะเนี่ย นี่ อีนะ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  นี่เลย แอบแอบแอบ มาจ้าทุกคน นี่ไง มีไหม มีลูกเดียว โอ้โห เพื่อนๆ แย่งกันหน่อยแล้วกันนะ อย่าว่ากันเลย ตัวเองเห็ดเยอะแยะในป่า แบ่งๆกัน เดี๋ยวขอตัดนู่นตัดนี่เหลือไว้ให้แล้วกันนะ การรอเลยจ้ะเธอ อู้ยคนก็กำลังมาเลย <laughs> คนตีกอล์ฟก็กำลังเดินมาเลย อู้ยนะ ป่าที่คนคนรู้กันนี่แหละจ้า ทุกคนรู้จ้ะป่าเนี้ย ดิ เห็นไหม นี่ มาได้มาเลยมาเลยมาเลย โอ้ยสั่นไหวสั่นไหว นี่เนี่ย จริงๆด้วยอ่ะ นี่ <sighs> นี่ อ่าได้แล้วได้แล้ว ปาด มันต้องปาดใช่ไหมจ๊ะเพื่อนๆนี่อู้ สามดอกเลยจ้ะ มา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  เก็บทีละดอกนะจ๊ะ นี่แน่ นี่ งามนะ นี่อีกดอก กันนี้อีกดอก เอาดอกนี้นะ นี่ นะ งามงามงาม อันนี้ เอาดอกนี้ก็ นี่นะ นี่แบบนี้ไรทิติแล้วเพื่อนๆ นะ ไปรวมกับเมื่อกี้นะ ป่ะ เพื่อนนี้อีกดอก นี่ หันไปหันมานี่ ได้อยู่นะไม่รอโตแล้วจ้ะ นี่ เขาว่าพรุ่งนี้ฝนตก นะ โอ้ยตายละ เสียดายอะเหยียบนางไปแล้ว <laughs> อืม อันนี้ข้ามไปข้ามมาเลยเพื่อนๆดีนะหัวยังไม่แตก ดูดิ ดีนะหัวยังไม่แตก แกะยากด้วยเนี่ยอันนี้ นี่ ตะมุตะมิไม่รอจ้ะ ไม่รอหนอนก็เยอะ หนอนเยอะ ทีเดียวจะมาปุ๊บก็เจอเลย ข้ามไปข้ามมาหัวแตกก็มี ถ้ารอโตไม่ได้กินเหมือนกันนะหนอนเยอะจ้ะเพื่อนๆ น่ากินนะจ๊ะดอกขนาดนี้แหละ เห็ดผึ้งกรอบอร่อยนะเธอ ป๊าดดูเห็ดสิเนี่ย คิดว่าไม่มีเห็ดแล้วจ้ะเพื่อนๆ อู้นี่ สามดอกเลยนะเนี่ย ดูดิ โอ้โห ชาดเพื่อนๆดูนี่ นี่ดอกนึง นี่ดอกนึง โอ้ เป๊ะเลย นู้นไกลๆนู้นอีกดอกนึงเพื่อนๆมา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  มาเลยมาเลย มาเลยจะดอกนี้โอ้ย นี่ นะ นี่อีกดอกนึง นี่นี่ มันจะขึ้นป่ามอสนี่แหละทุกคนเอ้ย นี่ คืออันนี้อันนี้กำลังงงว่ามันเป็นเห็ดเห็ดอะไรเนี่ย เลยไม่กล้าเก็บเลยจ้ะไม่รู้เห็ดอะไร ไม่เอา ดอกนี้ เห็นเนี่ย เกือบเกือบเหยียบอ่ะ จ้ะทุกคน นี่ค่ะ เก็บเก็บเก็บ นี่นี่ วันนั้นมายังไม่ขึ้นนะ แต่วันนี้มาขึ้นแล้ว เราก็ไม่เคยได้เข้ามาเลยจ้ะเพื่อนๆหัวส้มเยอะมากเลยจ้ะนี่ ตรงนี้หัวส้มเยอะ ใช้ได้นะ นู่นอีกดอก เดี๋ยวไปเอา นี่จ้ะ มาอยู่อันนี้อู้นี่อร่อย นี่จ้ะ มานใช่มาน